ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำเสมอย้ำทุกครั้งนะว่าผมดูอย่างตั้งใจดูอย่างจริงจังนะครับ ไม่ได้ดูเล่นๆนะ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความบันเทิงความผ่อนคลายนะครับ อะไรดีก็เอาไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ อะไรไม่ถูกใจก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลมากเกินไปนะ เราดูดวงเพื่อเป็นคนเหนือดวง รู้ก่อนแก้ไขได้ทันก่อน เอ๊ประมาณนี้นะ เพราะมันเป็นการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะ ขึ้นอยู่กับพลังงานแต่ละคนบุญของแต่ละคนไม่เท่ากันนะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำมากับตัวคุณเองมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะอ่าส่วนท่านที่อยากติดตามผลงานอื่นๆของผมนะ ก็ไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage Motto Creator ที่ให้ไว้นี้นะครับ ชื่อเดียวกันกับ YouTube เลยนะ Motto Creator จะมีผลงานอื่นๆของผมเช่นงานภาพถ่ายวิดีโออื่นๆไลฟ์สไตล์อะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะไม่ได้ลงใน YouTube นะไปติดตามกันได้ครับผมนะ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือ เขาเปิดใจยอมรับคุณแล้วหรือยังอ่ะเขาเปิดใจยอมรับคุณแล้วหรือยังมีไพ่ให้เลือกสามกองเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมีการสลับตำแหน่งองค์พระนิดหน่อยนะครับ ตามที่ผมเห็นสมควรนะครับ กองที่หนึ่งจะเป็นพระไพรีพินาศกองที่สองหลวงพ่อรวย กองที่สามหลวงพ่อทันใจนะครับนะ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวตามความรู้สึกเพื่อที่จะได้คำตอบที่ชัดเจนที่สุด แต่ว่าถ้าคุณบอกว่าดูแล้วไม่ค่อยตรงอยากดูกองอื่นได้ไหมได้เลยครับ หรือว่าจะดูเพื่อความบันเทิงทั้งสามกองเลยก็ได้เออเพลินๆนะเผื่อจะตรงสักกองก็ได้ ไม่มีปัญหานะดูสบายๆเลยครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเขาเปิดใจยอมรับคุณแล้วหรือยังไปดูกันเลยครับ โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้ครับ หัวข้อเขาเปิดใจยอมรับคุณแล้วหรือยังคุณได้ไพ่ The Emperor อืม The Empress ไม่บ่อยที่จะออกมาคู่กันนะ ดีงามอัศวินถ้วยอัศวินถือถ้วย เก้าเหรียญ สี่ถ้วย Four of Cups สี่ถ้วย คุณกองที่หนึ่งเขาเปิดใจยอมรับคุณแล้วหรือยังไม่ต้องอธิบายกันยืดยาวชัดเจน Emperor กับ Empress ออกมาคู่กันขนาดนี้ไม่ได้ออกง่ายๆไม่ได้ออกบ่อยๆ เขากับคุณมีความเป็นคู่กันสูงมากเออ ไม่ว่าในหัวข้อนี้คุณจะถามถึงเขาในสถานะอะไรก็แล้วแต่จะเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนเป็นลูกค้าเป็นเจ้านายเป็นคนสนิทหรือเป็นคนที่กำลังคบหาดูใจกันนะ เขาคนนี้เปิดใจแล้วครับเขาเปิดใจรับคุณแล้วนะครับเขาเปิดใจรับคุณแล้วนะ มันอาจจะไม่ใช่พลังงานคู่รักเสมอไปอาจจะเป็นคู่มิตรภาพคู่กัลยาณมิตรอะไรก็ได้ก็แล้วแต่คู่ค้าที่ดีต่อกันหุ้นส่วนที่ดีต่อกันก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะถามถึงในสถานะไหนแล้วแต่คุณเลยแต่เอาเป็นว่าเขายอมรับเปิดใจยอมรับคุณแล้วหรือยังบอกได้เลยว่าเขาเปิดใจยอมรับคุณแล้วครับอ่ะเขารู้ถึงความตั้งใจดีของคุณแล้วเขาก็พร้อมที่จะมอบความสัมพันธ์ดีๆให้กับคุณนะเขาจะพร้อมที่จะมอบถ้วยให้คุณแล้วเห็นไหม แล้วก็เมื่อเกิดการคบหาครั้งนี้เกิดขึ้น เมื่อความสัมพันธ์ดีๆของคุณและเขาเกิดขึ้น มันจะนำความเจริญก้าวหน้ามาให้ทุกวิถีทางเลย ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินชีวิตอะไรก็แล้วแต่นะ ถึงจะเป็นไพ่การเงินก็แล้วแต่ แต่เราสามารถบอกโดยรวมได้เลยว่า เมื่อคบหากันแล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอน อ่า มีความยินดีเกิดขึ้นแน่นอน เขาเปิดใจรับคุณแล้ว แต่คุณเองนั่นแหละ บางทีก็ยังมีความแง่งอน มีความเป็นเด็กๆ มีความคิดเล็กคิดน้อยอยู่ ระวังนะ ตอนนี้ความสัมพันธ์กำลังดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว เออ อย่าไปทะเลาะกันเรื่องจุกจิก อย่าไปจุกจิกกับเขาในเรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรประมาณนี้อาจจะทำให้ทะเลาะกันได้ เออ ความสัมพันธ์กำลังดี เขาเปิดใจยอมรับคุณแล้วนะ คุณกองที่หนึ่ง ทำตัวให้น่ารักเขาไว้นะครับ เออ ยิ้มยิ้มทำอารมณ์ดีเสมอ อย่าไปแง่งอน อย่าไปตุ๊บป่องอะไรกับเขามากมายนะครับ คุณกองที่หนึ่ง เอาใจช่วยนะครับ ขอให้โชคดีครับผมเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไป โอเคนะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ เขาเปิดใจยอมรับคุณแล้วหรือยังตอนนี้อ่า คุณได้ไพ่โอ้โห Death ไม่ต้องกลัว Death โอ้ Tower ก็มา จะมีการเปลี่ยนแปลงแหละ แต่ต้องใช้เวลาหน่อย ราชาถือดาบ ราชาดาบ อ่า เห็นไหมล่ะ สี่ไม้เท้า แปดเหรียญ ชัดเจนคุณกองที่สองไม่ต้องอธิบายกันยืดยาว ณ เวลานี้เขาเปิดใจยอมรับคุณแล้วหรือยังบอกได้เลยว่า เขายังไม่เปิดใจยอมรับคุณสักเท่าไหร่ เขาคนนี้เคยมีความเจ็บช้ำมา เคยมีอดีตฝังใจอะไรบางอย่างมา เคยเจออุปสรรคเจอปัญหาเจอเรื่องร้ายแรงกับชีวิตมาทำให้เขาไม่เปิดใจรับใครง่ายๆ เขามีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดเห็นไหม พลังงานราชาดาบการตั้งรับความเด็ดขาดนะ การตั้งดาบตั้งรับอะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครเข้าหาเขาได้โดยง่าย กำแพงเขาสูงแล้วก็รวมถึงคุณด้วย เออ เขาไม่ได้รังเกียจคุณนะ อย่าเข้าใจผิด เขาไม่ได้รังเกียจใครเลย แต่เขามีกำแพงสูง เขามีเกราะป้องกันตัวสูงมาก เขายังไม่เปิดใจให้ใครทั้งสิ้นรวมถึงคุณด้วย อ่ะ แล้วทำยังไงต่อไปล่ะ คุณมีหน้าที่เยียวยาหัวใจเขา คุณจะเป็นคนที่เยียวยาหัวใจเขาได้ด้วยการค่อยๆอ่าค่อยๆช่วยเหลือเขา ค่อยๆให้คำปรึกษา ค่อยๆให้กำลังใจ ค่อยๆทำสิ่งดีๆให้เขา แล้วในที่สุดวันหนึ่งนะ จะช้าจะเร็วก็แล้วแต่แล้วแต่บุญที่ทำร่วมกันมา เขาจะเปิดใจให้คุณได้ในอนาคตนะครับนะ คุณคนที่สอง คุณจะเป็นกำลังใจที่ดีให้เขา สามารถทำให้เขาเปิดใจได้อีกครั้งในอนาคตครับ แต่ถ้าถามว่าพลังงานณตอนนี้นะ ปัจจุบันนี้เขาเปิดใจหรือยัง ขอบอกว่ายังนะครับ เขายังไม่เปิดใจนะครับ ขอให้พยายามต่อไปนะครับ คุณกองที่สอง คุณทำตัวสม่ำเสมอ คุณเป็นกำลังใจให้เขาอย่างสม่ำเสมอ คุณมีโอกาสชนะใจเขาได้นะครับ ในอนาคตนะครับ เอาใจช่วยครับ เดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไปโอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ ณ เวลานี้ตอนนี้เขาเปิดใจยอมรับคุณแล้วหรือยังคุณได้ไพ่ โอ้โหห้าไม้เท้า ฝั่งเขาหรือฝั่งคุณที่มีเสน่ห์มีการแข่งแย่งแข่งขันอ่าหกถ้วยเฮ้ยแต่มิตรภาพดีๆมีอยู่โอ้ยอุ่นใจได้ สามไม้เท้า ยังต้องดูกันอีกยาวๆ ราชินีถ้วยเขารอคุณอยู่นะอืมแปดไม้เท้าแต่เขาก็ยังไม่เปิดใจเต็มที่ไม่ต้องอธิบายกันยืดยาวคุณกองที่สามชัดเจนคนคนนี้นะเวลานี้เขาเปิดใจให้คุณบ้างแล้วเขาเริ่มเปิดใจเริ่มมีใจให้คุณบ้างแล้วแต่ยังไม่เต็มที่ เขารู้สึกมองว่าการจะคบหาคุณนั้นเหนื่อยเหลือเกินนะมันน่าจะมีอะไรเหนื่อยๆเกิดขึ้นเช่นการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นหรือว่ามีคู่แข่งเยอะอะไรก็แล้วแต่หรือในทางกลับกันเป็นฝั่งเขาก็ได้ที่มีคนเข้ามาหาเยอะประมาณนี้ได้หมด เขายังไม่รีบเร่งในความสัมพันธ์นี้เขาอยากจะขอดูไปยาวๆใช้เวลาศึกษาดูใจกันไม่ว่าจะฐานะอะไรก็แล้วแต่นะใช้เวลาศึกษากันนานกว่านี้ เขายังกล้ากล้ากลัวๆนะครึ่งหนึ่งก็อยากเข้าหาคุณแต่อีกครึ่งหนึ่งก็อยากให้คุณเข้าหาเขาอ่า เขายังคงมองไปถึงอนาคตข้างหน้ามองตรงไปข้างหน้าเขาคนนี้ไม่ใช่คนจมอยู่กับอดีต ไม่ว่าเขาจะมีอดีตอะไรมาเขาจะทิ้งมันไว้ข้างหลังหมดแล้วเขาจะเดินหน้าต่อไปรวมถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยนะครับย้ำเลยว่าเขาเริ่มเปิดใจแล้วแต่ว่ายังไม่เปิดเต็มที่มันเป็นมิตรภาพที่เพิ่งเริ่มต้นอ่าไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยก็แล้วแต่คุณสังเกตเอาเองตามความรู้สึกได้เลยตอนนี้ความสัมพันธ์กำลังจะค่อยๆดีขึ้นเขาเริ่มเปิดใจบ้างแต่ยังไม่เปิดใจเต็มที่สิ่งสำคัญของกองนี้คือการศึกษากันไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับโอเคครับประมาณนี้คุณกองที่สามเขาเริ่มเปิดใจให้คุณแล้วแต่ยังไม่เต็มที่นะครับเอาใจช่วยครับ โอเคครับครบถ้วนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ